กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมนายบัญญัติเท้านอกเป็นนักกีฬาโครงการ Sport Hero นักกีฬายกน้ำหนักรุ่น 85 กิโลกรัมผลงานของผม 3 เหรียญทองกีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีเกมครับ ก็ตอนเช้าเป็นพวก weight training แต่ตอนเย็นก็เข้าคอร์ดครับตามโค้ชครับ เป้าหมายของผมคือไปซีเกมครับ
ท่าที่ถนัดของเราคือท่าอะไรครับ
ท่า snatch ครับ
ในปกติยกอยู่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 145 กิโลกรัมครับ รู้สึกดีใจครับที่คว้าเหรียญทองเป็นปีสุดท้ายของผมแล้วครับ ครับส่วนเหรียญที่ได้ครับก็จะมอบให้พ่อกับแม่นะครับเป็นของขวัญนะครับ ครับโครงการ Sport Hero ก็เป็นโครงการที่ดีครับสนับสนุนในเรื่องทุกๆอย่างของผมครับ ก็เรื่องเสื้อผ้าเรื่อง เงินสนับสนุน ผมจะทำผลงานต่อไปให้ดีที่สุดครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย